สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดรายได้ห้างทองหวังเงินไทยของเจ๊กุ้งร้านแม่พระเอกดังเกรท วรินทร เชื่อว่าหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าครอบครัวของเกรท วรินทรเปิดร้านขายทองโดยร้านทองชื่อว่าห้างทองหวังเงินไทยเจ๊กุ้งอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับจากข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เพราะว่าร้านทองดังกล่าวเพิ่งเปิดให้บริการได้เพียงสองปีแต่ล่าสุดทำกำไรได้มากถึงหลักล้านเลยทีเดียวบริษัทหวังเงินไทยจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีรายชื่อคณะกรรมการดังนี้ หนึ่ง นางชื่นทิตาปัญหาการ สอง นายชยชัยปัญหาการ สาม นางสาวชวิสราปัญหาการดำเนินธุรกิจค้าขายปลีกเครื่องประดับปัจจุบันมีทุนจดทะเบียนห้าล้านบาทโดยมีผลประกอบการย้อนหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรายได้ขาดทุน สามหมื่นสี่พัน บาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านกำไร หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ เก้าสิบสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดร้อยแปด บาทกำไร แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ เจ็ดสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาทกำไร หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ ห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสอง บาทกำไร สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ